ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู iX สาม ครับซึ่ง รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรถลุยแต่ว่าใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยคนที่ชอบสไตล์รถยกสูงชอบ สไตล์รถลุยแต่ว่าใช้งานในเมืองเป็นหลักเนี่ยคงไม่น่าผิดหวังกับตัว iX สาม คันนี้ครับซึ่ง การออกแบบต่างๆเนี่ยได้ทั้งในเรื่องของความประหยัดที่ ใช้กำลังจากตัว มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ได้ในเรื่องของ ตัว รูปแบบที่พร้อมลุยครับตัวนี้เป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งครับรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กับก็ ตอนนี้เราก็อยู่กับรถลุยอย่างตัว เอ็กซ์ สาม ครับแต่ว่าความแตกต่างของ เอ็กซ์ สาม คันนี้ก็คือในเรื่องของขุมพลังครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย จะเป็นไฟฟ้าล้วน ก็การใช้งานก็ จาก มอเตอร์ที่ทำการขับเคลื่อนครับซึ่งจะไม่มีเครื่องยนต์แบบพวกไฮบริดครับ ซึ่งการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่แตกต่างจากตัวเครื่องยนต์เลยครับอัตราเร่งในพวกนี้ก็ทำได้ดีแล้วก็สิ่งที่จะ แตกต่างก็คือเรื่องของความเงียบรถรุ่นนี้ ขับไปนี่เสียงเงียบมากครับเพราะว่าไม่มีตัว เสียงของเครื่องยนต์มารบกวนแล้วครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระยะทางที่ เดินทางได้เนี่ยสเปคของเขาบอกว่า สี่ร้อย หกสิบแปด กิโลเมตรแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันมีบวกลบครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขับอย่างเงี้ยครับที่มีรถเยอะๆเนี่ยเราเหยียบยกก็คือเวลาเจอรถคันข้างหน้าช้าเราก็ยกคันเร่งสุดมันก็จะชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ ก็จะทำให้ระยะทางเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเหยียบคันเร่งตลอดไม่ได้ยกเลยก็คือมอเตอร์จะ กินกำลังไฟจากแบตเตอรี่ตลอดเนี่ยก็ อาจจะมีระยะทางที่น้อยลงเมื่อวานรับรถมานี่ก็ ระยะทางที่อยู่บนหน้าปัดจะบอกว่าอยู่ที่ สี่ร้อยสอง กิโลเมตรแต่ว่าเวลาวิ่งไปปุ๊บเนี่ยมันมีมันมีขึ้นลงก็คือตอนที่จอดปุ๊บมันเหลืออยู่สามร้อยแปดสิบกว่าเอ่อสามร้อยหกสิบกว่ากิโล แต่ว่าพอตอนเช้าปุ๊บเนี่ยตัวเลขกลับขึ้นไปเป็นสามร้อยแปดสิบกว่ากิโลซึ่งพวกนี้มันจะคำนวณตามลักษณะการขับขี่ครับ ซึ่งตัวกำลังของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีมาให้เนี่ย สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าเนี่ยก็เพียงพอครับสำหรับการใช้งานแล้วก็แรงบิดที่มีมากถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยทำให้การเร่งแซงเนี่ยทำได้รวดเร็วการใช้ความเร็วที่ไม่สูงมากเนี่ย มันจะสามารถเรียกแรงบิดจากมอเตอร์ได้เยอะครับ ตัวนี้ก็ เวลาที่เรา กดคันเร่งไปเนี่ย มันก็จะตอบสนองได้ดีครับเพียงแต่ว่าตัว กำลัง ของตัว แบตเตอรี่เนี่ยก็จะลดลงไปตามเท้าที่เรากดลงไปครับซึ่งถ้าเราเหยียบเบาๆเนี่ย การกินไฟก็จะน้อยแต่ถ้าเกิดเราเหยียบเยอะๆก็การ เรียกการเรียกใช้กระแสไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมากขึ้นครับ โดย ตัวเวลาเรายกคันเร่งปุ๊บเนี่ยพอมันไป จะถึงรถคันหน้า ระบบก็จะหน่วง ทำให้ตัวรถชะลอลงแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยมันจะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีรถคันข้างหน้าถ้าเกิดเราปล่อยเท้าจากคันเร่งเนี่ยมันจะพุ่งไปแบบเหมือนกับไม่มีอะไรมาหน่วงเลยครับตัวนี้ก็จะได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นครับ ความรู้สึกเวลาขับ รถเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิด เราอยู่ใกล้คันข้างหน้ามากไปเรายกเท้าจากคันเร่งเนี่ยมันจะเกิดการหน่วงซึ่งบางทีผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยเนี่ยอาจจะเมาได้เพราะนั้น ทางแก้ก็คือกดคันเร่งไว้นิดหนึ่งมันจะลดอาการหน่วงจากที่ มอเตอร์ทำงานได้เป็นอย่างดีครับตัวนี้ก็จะช่วยได้ ครับตัวนี้ก็ในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ก็คล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ สาม ครับไม่ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยยกเว้นในเรื่องของขุมพลังแค่นั้นเองที่เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแทนที่จะเป็นเครื่องยนต์ครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดคนที่มีบ้านอยู่ชานเมืองห่างจากที่ทำงานประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยคุ้มครับสำหรับการใช้งานเพราะว่า ไม่ต้องไป ชาร์จไฟ ในระหว่างทางก็คือสามารถที่จะเดินทางไปกลับแล้วก็กลับไปชาร์จที่บ้านมีพวก wallbox มีที่ชาร์จไฟที่บ้านก็เช้ามาก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้คืออัตรา สิ้นเปลืองที่เราใช้กับค่าไฟฟ้าเนี่ยถ้าเทียบกับตัวน้ำมันแล้วเนี่ยมันจะ ต่างกันค่อนข้างเยอะครับเพราะนั้นเวลาที่ ผ่านการใช้งานไปสักห้าปีสิบปีเนี่ย บางทีส่วนต่างที่เราได้มาเนี่ยมันคุ้มค่าครับสำหรับ การใช้รถไฟฟ้าล้วนๆแบบนี้ครับ ครับสำหรับตัวการขับเคลื่อนในรถรุ่นนี้ครับจะมาจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับซึ่งเป็นรถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้าล้วนครับซึ่ง กำลังที่ส่งมาจะอยู่ที่สองร้อยสิบ กิโลวัตต์หรือว่าสองร้อยแปดสิบหกแรงม้าครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรครับซึ่ง เป็นตัวมอเตอร์ที่คงแรงบิดได้แม้ว่าจะใช้รอบสูงอยู่ก็ตามครับทำให้อัตราเร่งจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดแปด วินาทีเท่านั้นเองครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดจะทำได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีความจุมากขึ้นกว่าเดิมครับ เมื่อเทียบกับพื้นที่การติดตั้งแล้วก็น้ำหนักครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะให้พลังงานรวมอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งสามารถนำมาใช้งานได้สูงสุด เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งตัว มาตรฐานของตัว รถรุ่นนี้ก็จะเดินทางได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ โดยการชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ สี่ร้อย โวลต์ครับ แล้วก็การจ่ายให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ซึ่ง ถ้าเป็นไฟกระแสสลับก็จะ ชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ แต่ว่า ถ้าเกิดชาร์จด้วยไฟ เอ ซี ดี ซี ซึ่งเป็นไฟกระแสตรงก็จะได้การรับพลังงานสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่ในรถรุ่นนี้ครับ รองรับการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบสี่ นาทีครับ แล้วก็จะมีระบบนำพลังงาน กลับไปใช้ใหม่แบบแปรผันมาให้ครับ ซึ่งแบตเตอรี่แรงดันสูงรุ่นล่าสุดจะติดตั้งอยู่ใต้ตัวรถครับ ซึ่งจะช่วยลดจุดศูนย์ถ่วง ได้ประมาณ เจ็ด จุดห้า เซนติเมตรครับ เมื่อเทียบกับ เอ็กซ์ สาม รุ่นอื่นๆครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างแบบ Adaptive ก็จะปรับ ด้วยไฟฟ้าตาม สภาพถนนแล้วก็การขับขี่ครับ ครับการตกแต่งของตัวแผงคอนโซลใน ตัว iX สาม ตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว แผงคอนโซลที่ บุด้วยวัสดุบุนุ่มครับ แล้วก็จะเสริมด้วยพวก แผงลายที่เป็นลาย ข้าวหลามตัดครับ ส่วนตัวจอที่เป็นจอกลางก็จะมีความยาวหน่อยครับ แต่ว่าจะไม่สูงมาก ซึ่งตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่ามันจะไม่บดบังบังสายตาครับ เวลาเราเรานั่งปุ๊บเนี่ย สายตาเรามองไปเนี่ยตัวนี้จะต่ำกว่าขอบกระจกครับ เพราะนั้นมันจะไม่บดบังทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ครับ ส่วนตัวพวกช่องแอร์อะไรต่างๆ ก็เหมือนกับตัว เอ็กซ์ สาม ธรรมดาครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของตัว ที่ด้านล่างก็จะมีตัว iX สาม เพิ่มมาให้จะได้รู้ความแตกต่างครับ ซึ่งในรถรุ่นนี้เนี่ยจะมีที่วางแก้วน้ำสองใบครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ตัว ที่จุดบุหรี่มาให้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้ด้วยครับ ก็สามารถที่จะปิดได้เวลาที่เราไม่ใช้ครับ ก็ส่วนของตัว ตัวเกียร์ รอบๆเกียร์ก็จะเป็นตัวปุ่มควบคุมครับ ก็ ที่เป็นปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่ข้างคันเกียร์ครับ ก็เกียร์ก็ดึงมาลงมาปกติครับ ส่วนตัว ควบคุมจอกลางก็จะอยู่ที่ปุ่มหมุนตัวนี้ครับ เวลาหมุนปุ๊บเนี่ย ภาพที่แสดงมันก็จะ แตกต่างกันไปตามที่เราเลือกครับ ก็ใช้ปุ่มหมุนแล้วก็กดตัวโหมดเข้าโหมดต่างๆ ก็จะมีตัวแยกมาอีกทีครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย แล้วก็ในส่วนของตัว ที่เป็น พวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง M ครับ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ที่สามารถควบคุม พวกอุปกรณ์ต่างๆ ได้บนตัวก้านพวงมาลัยครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว M อยู่ตรงด้านล่างของพวงมาลัยครับ แล้วก็ตัวมาตรวัดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลครับ ก็มีข้อมูลหลากหลายครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัว ตัวมาตรวัดได้ ซึ่งตัวนี้จะมีบอกในเรื่องของตัวความเร็วมาให้ครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวการใช้พลังงานในตอนนั้นครับ ตอนนี้ก็ จะมีข้อมูลของตัวระยะทางที่วิ่งได้จะมีบอกไว้ครับ อยู่ที่ตอนนี้เหลืออยู่ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวระดับแบตเตอรี่หรือระดับไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันครับ ตอนนี้ก็เหลือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับที่ใช้ได้ ครับสำหรับในส่วนของตัวจอกลางที่ใช้อยู่ในรถรุ่นนี้ครับ จะเป็น จอแบบสัมผัสครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยน ตัว ข้อมูล จากตัวหน้าจอได้เลยครับ หรือว่า เราจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น ปุ่ม ปรับ เปลี่ยนอยู่ที่ตรงข้างคันเกียร์ก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับ ก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวจอแสดงผลครับที่อยู่หลังพวงมาลัยก็จะเป็นจอดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วด้วยเช่นกันครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่เราต้องการรับทราบเนี่ยก็จะแสดงไว้ตรงจุดนี้ครับ จะมีทั้งในเรื่องของระดับ ตัวแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีตัว ความเร็วของตัวรถที่ใช้งานครับ แล้วก็จะมีระยะทางในพวกนี้จะบอกไว้ละเอียดครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดได้ครับ จากในส่วนของตัวปุ่มปรับครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานก็ต้องใช้ เวลาทำความรู้จักหน่อยครับ เพื่อจะใช้พวกอุปกรณ์พวกนี้ได้อย่างคล่องแคล่วครับ สำหรับในส่วนของตัวเบาะนั่งของ iX สาม ครับก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังปรับด้วยไฟฟ้าครับซึ่งสามารถที่จะปรับพนักพิงแล้วก็ปรับตัวการเลื่อนเบาะได้แล้วก็ปรับตัวด้านหลังครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับมาให้ด้วยเช่นกันครับ ก็เป็นเบาะนั่งที่มี พื้นที่รองรับขาเนี่ยสามารถที่จะปรับเลื่อนมาข้างหน้าเพื่อขยายช่วงรองรับขาได้ครับเป็นเบาะหุ้มหนังที่เป็นหนังหนาหน่อย ครับจะแข็งนิดนึงแล้วก็การเดินก็จะเป็นด้ายสีฟ้าครับตัวนี้ ก็จะให้ความรู้สึกเป็นรถที่ ใช้ไฟฟ้าล้วนครับ ก็เป็นเบาะนั่งที่ แข็งนั่งก็ไม่ไม่ถึงกับกระด้างมากครับก็นั่ง ได้ ดีพอสมควรครับ ครับก็ในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังครับก็เป็นเบาะนั่งที่หุ้มหนังแท้ครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ที่วางแขนครับสามารถที่จะพับลงมาครับก็จะเป็นที่วางแขนแล้วก็ สามารถที่จะเปิดใส่พวกเอกสารพวกสิ่งของได้ครับ ด้านหน้าเปิดมาก็จะมีที่วางแก้วมาให้ครับตัวนี้ก็พับเก็บก็ง่ายๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องแอร์หลังมีมาให้พร้อมครับก็จะเป็นตัวช่องแอร์ที่มีปุ่มปรับ ความความแรงของลมได้แล้วก็จะปรับในส่วนของตัวอุณหภูมิได้เช่นกันครับในรถรุ่นนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่เป็น Type C มาให้ครับจะอยู่ที่ด้านล่างสองช่องครับ ที่วางขาก็กว้างๆครับนั่งสบายไม่อึดอัดครับ ครับก็ตามสไตล์รถ เอส ยู วี ครับเบาะนั่งต้องพับได้ครับตัวนี้ดึงพนักพิงด้านบนพับเร็วมากครับกดปุ่ม นิดเดียวครับก็สามารถที่จะ พับเบาะพนักพิงเบาะนั่งลงมาได้เลยครับ ก็ ตัวอีกฝั่งหนึ่งก็ พับง่ายๆครับตัวนี้การพับเบาะจะแยกเป็น ตัว สี่สิบ หกสิบครับ การเปิดฝากระโปรงท้ายครับง่ายๆกดปุ่มครับก็ฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดมาครับ ก็พื้นที่เก็บของในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ย ก็มีเยอะอยู่ครับสามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทาง ใบใหญ่ๆได้สบายๆครับเปิดฝาขึ้นมาก็จะมี ตัว หลุมสำหรับใส่พวกสายชาร์จเก็บไว้ครับตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จที่ ใช้กับตัว เครื่องชาร์จที่บ้านครับตัวนี้ ครับแล้วก็ตัวการพับเบาะก็ทำได้ง่ายแผ่นปิดของตัว ห้องเก็บของก็มีมาให้ครับตัวนี้บังสายตาไม่ให้คนข้างนอกมองเห็นครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย ตัว iX สาม ครับจะแตกต่างไปจาก ตัว เอ็กซ์ สาม ธรรมดาครับเห็นสังเกตได้ชัดเจนครับจากตัวกระจังหน้าที่จะปิดทึบด้านบนครับแต่ว่าจะมีช่องไว้สำหรับ รับ อากาศเข้าอยู่ตรงด้านล่างครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่เป็น กระจังหน้า ตัวนี้จะเป็นทรงไตคู่เหมือนเดิมครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ตัวช่องอากาศเข้าจะเป็น ทรงตัว L ครับ ซึ่ง ไฟหน้า ในรถรุ่นนี้ก็จะเป็น ไฟหน้า Adaptive ครับ ซึ่งจะปรับ ลำแสงให้เหมาะสมกับ ตัวสภาพการจราจรครับ ตัวด้านข้างของ iX สาม ครับก็ จะ รูปทรงก็คล้ายๆกับพวก รถ เอส ยู วี ทั่วไปครับ แล้วก็ ในรถรุ่นนี้ครับ ตัวจะได้ล้อ ขนาด ยี่สิบ นิ้วมาใช้งานครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ยาง สองสี่ห้า ทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ แล้วก็ใต้ท้องรถก็มีความสูงพอสมควรครับสำหรับการลุย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากครับ มาทางด้านท้ายครับ ตัวนี้ เป็นการผสมผสานรวม ของ Air Breaker แนวตั้งกับไฟท้าย แอล อี ดี โฉมใหม่ครับ ซึ่ง ตัวการออกแบบก็ทำให้รถดูสะดุดตามากขึ้นครับ ทางด้านล่างก็ออกแบบมาใน สไตล์ของ Diffuser ครับ แล้วก็จะมีช่องของตัว ให้ อากาศไหลผ่านได้รวดเร็วครับ ครับสำหรับตัวสำหรับตัว iX สาม ครับ จะเป็นรถที่มีตัวถังยาว สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตรครับ แล้วก็ตัวความกว้างของตัวรถครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ส่วนความสูงของรถก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรครับ โดย ตัว ในห้องเก็บของตอนท้ายครับ ก็จะจุได้ ห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ลิตรครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่จะ รองรับการใช้งาน สำหรับคนที่อยากได้ความประหยัดได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่ง รถรุ่นนี้เนี่ยการใช้ไฟฟ้าล้วนก็จะเสียค่ากระแสไฟฟ้าที่ถูกกว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะครับ